สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมานำเสนอ Smart Living Camera หรือกล้อง A1 Camera ครับ วงจรปิดตัวนี้มาพร้อมกับความละเอียดอยู่ที่ 720p สามารถควบคุมผ่านแอปพลิเคชันได้ เชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi 2.4 สามารถหมุนได้ทั้งหมด 360 องศา ตรวจจับบุคคลเคลื่อนไหวได้ SMS แจ้งเตือนเมื่อมีคนเคลื่อนไหวผ่านทางหน้ากล้อง มีโหมดในเวลากลางคืน และที่สำคัญสามารถสำรองข้อมูลขึ้นระบบคลาวด์ได้ กล่องจะมีตัวกล้องมาให้ 1 ตัว พร้อมกับสายชาร์จอะแดปเตอร์ และก็คู่มือมาให้อีก 1 อันครับผม ในขั้นตอนแรกก่อนการที่จะเสียบปลั๊กให้นำ micro SD card เสียบเข้าไปที่ตัวเครื่องก่อนนะครับ เมื่อเสียบปลั๊กเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวเครื่องจะทำการหมุนรอบตัวเองนะครับ 360 องศา ยกหน้าขึ้น ยกหน้าลงเพื่อเป็นการเช็คนะครับ ว่าตัวกล้องสามารถหมุนได้ และจะทำการค้นหาการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ เราก็ไปที่แอปพลิเคชัน T3 Smart ขึ้นมานะครับผมไปที่เพิ่มอุปกรณ์ครับ และจากนั้นเนี่ยเราก็มาเลือกในส่วนของตัวกล้องนะครับ ผมที่ชื่อว่า Smart Camera A1 ครับ หลังจากนั้นเนี่ยกดถัดไปนะครับผมกด next นะครับ และเชื่อมต่อในส่วนของตัว Wi-Fi 2.4 ตรงนี้เนี่ยจะมีในส่วนของ QR code ขึ้นมานะครับ ให้เราเอา QR code นะครับผมไปสแกนที่ในส่วนของตัวกล้องครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับผมตัว QR code กับกล้องกำลังสแกนกันอยู่นะครับ แต่ถ้าเราทำการสแกนไม่ติดนะครับผมให้เราไปที่ตรงข้างล่างกล้องนะครับ และกดปุ่ม Reset ค้างไว้เป็นเวลาประมาณ 5 วินาที เพื่อทำการ Reset อุปกรณ์ครับ
เริ่มโหมดกำหนดค่า
เมื่อทำการ Reset เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้นำ QR code นะครับผมมาให้กล้องสแกนอีกหนึ่งครั้งครับ เมื่อมีเสียงดังเรียบร้อยเนี่ยแปลว่าตัวเครื่องนะครับผมตัวกล้องครับกับตัวโทรศัพท์เนี่ยกำลังจะทำการเชื่อมต่อกันครับ
กำลังเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต
เมื่อมีเสียงดังแล้วให้เรากดยืนยันนะครับผมในส่วนของตัวกล้องกับตัวโทรศัพท์ครับกำลังติดตั้ง
กล้องอยู่ในสถานะออนไลน์
เมื่อติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับผมให้ทำการกดสมบูรณ์ครับ และเข้ามาในส่วนของตัวหน้าจอนะครับผมเข้ามาในส่วนของตัวกล้องนะครับผมด้านในนะครับ กดแถบด้านล่างขึ้นมา ก็จะมีลูกเล่นให้เราเลือกมากมายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวการถ่ายภาพ การอัดวิดีโอ การพูดเข้าไปข้างในครับผมหรือในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ตรวจจับโหมดกลางคืนนะครับ ระบบคลาวด์หรือการควบคุมทิศทางครับผมนี่ก็จะเป็นข้อมูลคร่าวๆครับเกี่ยวกับ Smart Living Camera หรือ Camera A1 ครับผม